เมล็ดพันธุ์แห่งความเมตตา ความเมตตาอาจดูเรียบง่ายแต่รากของมันลึกซึ้งกว่าที่คนส่วนใหญ่จะเข้าใจคำสอน ในช่วงแรกของพระพุทธเจ้าเน้นย้ำว่าการกระทำเล็กๆน้อยๆที่แสดงน้ำใจสามารถส่งผลได้ไกลเกินกว่าช่วงเวลาเริ่มต้นลองนึกภาพว่าการยิ้มอย่างจริงใจ หรือพูดปลอบใจเมื่อมีคนคาดไม่ถึงท่าทางที่อ่อนโยนเหล่านี้ จะช่วยปลูกกอเมล็ดพันธุ์แห่งความผูกพันและความหวังเมื่อเวลาผ่านไป เมล็ดพันธุ์เหล่านี้จะเติบโตและส่งผลต่อชีวิตนับไม่ถ้วนในรูปแบบที่มองไม่เห็นในโลกที่เต็มไปด้วยการอัปเดตโซเชียลมีเดียและสิ่งรบกวนมากมายเรามักจะลืมพลังของการสนทนาสั้นๆ เหล่านี้ไปพระพุทธเจ้าทรงส่งเสริม ให้มีสติสัมปชัญญะเพื่อให้เรามีสติเพียงพอที่จะมองเห็นโอกาสเล็กๆน้อยๆที่ไม่แน่นอนสำหรับความเมตตากรุณาในแต่ละวันเมื่อรู้จักโอกาสเหล่านี้แล้ว เราจะไม่เพียงแต่ปลุกความเห็นอกเห็นใจของเราเองเท่านั้นแต่ยังปลุกความสามารถในการเติบโตของเราอีก ด้วยการสังเกตแรงจูงใจของเราการหยุดคิดเพื่อถามว่าการกระทำของเราเกิดจากความอบอุ่นจริงใจมากกว่าความภาคภูมิใจ สามารถสร้างความแตกต่างระหว่างความใจดีชั่วครั้งชั่วคราว และความใจดีที่มีความหมายได้เมื่อเราปรับตัวเข้ากับความถี่ของเจตนาแห่งความเมตตาเราจะเริ่มยกระดับช่วงเวลาธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นประสบการณ์ที่หล่อเลี้ยงทั้งผู้ให้และผู้รับ